สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับสุกับลูกชายค่ะ ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ ก็เป็นให้ทุกอย่างนะคะของลูกชายนี่ก็พาลูกชายมาที่ทำงานนะคะ มาตัดผม วันนี้นางอยากตัดผม นางไม่ค่อยชอบตัดผมเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าทำไม แม่เป็นช่างตัดผม แต่ลูกชายไม่ชอบ เขาก็เป็นวัยรุ่นแล้วนะคะ ก็นานๆที่เขาจะมาที่ร้าน ถ้าเขาอยากตัดผมก็จะพาเขามา อันนี้หลังเลิกงานแล้วนะคะ สุก็ถ่ายวิดีโอกับลูกชายเนาะ ธรรมดาแล้วก็มีบ้างประปรายที่สุถ่ายวิดีโอลงนะคะ ก็จะเป็นช่อง channel อีกช่องหนึ่งเนาะ เป็นการติดตามได้นะคะ ในเพจนะคะ hairbySu ค่ะ สามารถให้การสนับสนุนได้นะคะ ก็จะมีอีกหลายช่องทางค่ะ มีทางเพจสุไทย and USA ด้วยนะคะ แล้วก็ชื่ออีกชื่อหนึ่งที่สามารถติดตามได้ก็คือสุวารีนอร์แมนนะคะ อันนั้นจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราสามารถพบคุยพูดปะเห็นคลิปสุได้มากขึ้นนะคะ อันนี้ก็ YouTube ก็จะเป็นช่องทางที่สุเริ่มที่จะเข้ามาเล่นนะคะ ก็ฝากติดตามผลงาน อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มาพาลูกชายมาตัดผม ลูกชายก็ไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะ เขาไม่ค่อย happy เขาไม่รู้เป็นอะไร เขาไม่ชอบให้แม่ตัดผมให้ <laughs> หรือไม่ชอบสไตล์แม่ไม่รู้นะเขาอยากไปตัดผมที่อื่นเนาะ สุก็เลยบอกว่าถ้าอยากไปตัดที่อื่นก็ต้องไปทำงานหาเงินตัดเองเนาะ แม่เป็นช่างตัดผม ถ้าอยากไปตัดให้ใครตัดให้ก็ไป ถ้าโตแล้วก็ แต่แม่ไม่จ่ายค่าตัดผมนะ เพราะค่าตัดผมที่นี่แพงเหมือนกันนะคะ ถามว่าเปรียบเทียบระหว่างที่เมืองไทยกับอเมริกาก็ขึ้นอยู่กับสถานที่ค่ะ ว่าที่ไหนเราไปตัดเนาะ ถ้าไปในห้างในชุมชนที่พูดง่าย มันก็ขึ้นอยู่ location นะคะ ทุกอย่างขึ้นอยู่ location เนาะ สิ่งที่สุตัดอยู่ก็ไม่แพงนะคะ ทุกคนสามารถตัดได้เนาะ ก็ประมาณ 10 กว่าเหรียญเนาะ 10 12 15 ประมาณนี้อะค่ะ แต่ช่วงนี้ราคาอาจจะปรับขึ้นแล้วเนาะ เพราะว่าสุอยู่ทางชานเมือง นี่ค่ะ เสร็จแล้ว ฝากขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม กด Subscribe ให้สุ